สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอแยกทางนักแสดงคนนี้ เกิดอะไรขึ้น หม่ำ จ๊กมก สดทน ประกาศแยกทางนักแสดงรุ่นน้องคนนี้ เกิดอะไรขึ้นถึงขั้นประกาศลั่น ขอแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องกันเลยทีเดียว ล่าสุดตลกดังรุ่นใหญ่ระดับแถวหน้าวงการบันเทิง อย่างหม่ำ จ๊กมก หรือเพชรไทยวงคำเหลา ได้อัดคลิประบายความในใจ ที่อัดอั้นสุดๆ ฝากถึงนักแสดงรุ่นน้องคนนี้ ฟังแล้วมีร้องอุ๊ยอย่างแน่นอน ทำเอาแฟนๆ รวมถึงชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ ต้องเปิดดูจนจบจริงๆ โดยเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 65 ตลกดังรุ่นใหญ่ระดับแถวหน้าวงการบันเทิง หม่ำ จ๊กมก หรือเพชรไทยวงคำเหลา ได้อัดคลิประบายความในใจ ลงในช่อง YouTube เอ็นดูวงคำเหลา พร้อมขอประกาศแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉัน ซึ่งในคลิปหม่ำ จ๊กมก ก็พูดว่า วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูง มันรักทุกคนนั่นแหละ แต่วันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะ ก็รักเหมือนเดิม แต่ก็อยากจะพูด อยากจะขอแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องคนหนึ่งที่มันคือแจ็คแฟนฉัน เท่านั้นยังไม่พอในคลิปหม่ำ จ๊กมกยังพูดถึงแจ็คแฟนฉันต่ออีกว่า ทางสนุกของพี่น่ะดีมาก ทางก๊อฟก็ผ่าน เหลือแต่ทางเทิร์นโปรเท่านั้น แต่ทางฟุตบอลเนี่ย แจ็คแฟนฉัน แกกับฉันขอแยกทางกันเถอะ ไม่เอา ขอไปอยู่ทีมอื่น แมนยู พอแล้ว เข้าใจไหมแจ็ค ไม่เอาแล้ว แมนยู ทีมแกแกเข้าใจไหม แล้วแมนยู เมื่อคืน กี่ศูนย์ล่ะ มีประโยชน์อะไร ได้ครึ่งเดียว ลิเวอร์พูล 9-0 ถึงแม้จะอยู่อันดับ 7 วันหน้าไม่แน่อาจจะอยู่ 5-6 ขอแยกทางเถอะแจ็ค ยกมือไหว้ เพื่ออะไรจะดีขึ้น เพื่อครอบครัวจะดีขึ้น ไม่เชื่อหรอก มันซ้ำบ่อยๆ ได้ก็ไม่เต็มแมนยูน่ะ ขอไปสักแป๊บหนึ่งเพื่อความสบายใจ แต่ถ้าอะไรเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะกลับมาหาแกเหมือนเดิม แมนยูเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้ขอไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่ง ส่วนผู้หญิงก็จัดไป แกหมดเพราะผู้หญิง แต่ฉันนะ ขอละ ขอไปอยู่แป๊บหนึ่งนะ สุดๆ แหมแหมแหม ก็ฟังกันจนจบ ก็จะเห็นว่าหม่ำ จ๊กมก สดทนจริงๆ แต่ทั้งหมดนี้เป็นการพูดระบายฝากถึงแจ็คแฟนฉันกันแบบขำๆ ตามประสาคนสนิทที่หยอกล้อกันไปมานะจ๊ะทุกคน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ